ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอาการแอร์ที่ เย็นตลอดเวลาเลยนะครับ เปิดแอร์จนหนาวอะครับ คือมันไม่ยอมตัดนะครับ คือมันเย็นเย็นเรื่อยเรื่อยเราปรับสวิตช์นะครับ เราปรับไปที่สวิตช์แอร์นะครับ ตัวนี้ครับ มันก็ไม่ยอมตัดนะครับ มันก็ไม่ยอมตัด คือมันเย็นตลอดเวลานะครับ มันเย็นตลอดเวลา ตอนนี้มันเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุที่แอร์มันเย็นตลอดเวลาก็คือตัวเทอร์โมสตัทนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวเทอร์โมสตัทคือตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ ฝั่งด้านผู้โดยสารนะครับ เราเปิดเกจตัวนี้ออกขึ้นออกมาก่อนนะครับ มันก็อยู่ด้านในนะครับ อยู่ด้านใน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับ มันมีหน้าที่ในการควบคุมระบบการทำงานของแอร์รถยนต์นะครับ ก็มันทำงานยังไงล่ะครับ คือ เมื่ออุณหภูมินะครับในห้องโดยสารน่ะ ได้ในระดับที่เหมาะสมนะครับ ในห้องโดยสารตามที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ มันจะสั่งการให้คอมเพรสเซอร์นะแอร์ หยุดการทำงานนะครับ หรืออุณหภูมิในห้องโดยสารเนี่ยเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ ร้อนขึ้นแล้วนะครับ มันก็จะสั่งการไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์ให้ทำงานนะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ทีนี้ตัวเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับ มัน มันเสียมันเพี้ยนนะครับพูดง่ายๆมันเพี้ยน พอมันเพี้ยนแล้วเนี่ยมันสั่งการไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์ให้ทำงานตลอดเวลา นะครับ โดยไม่ตัดเลยนะครับ โดยไม่ตัดเลย ตัวนี้ วิธีแก้ก็คือถ้าเกิดอาการลักษณะแบบนี้ถ้าแอร์เย็นตลอดเวลาอย่างนี้ครับ สาเหตุแรกที่เราต้องดูคือตัวเทอร์โมสตัท นะครับ ซึ่งตัวเทอร์โมสตัทนั้นก็จะมีหลายแบบด้วยกัน อันนี้เป็นแบบ รุ่นใหม่นะครับ เป็นแบบรุ่นใหม่คือรถรุ่นใหม่เนี่ยจะใช้แบบนี้หมด คือเป็น เทอร์โมสตัทเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ที่ตรงรุ่นนะครับ คือเวลาไปซื้อเปลี่ยนเราก็ซื้อให้ตรงรุ่นตามตามยี่ห้อตาม รุ่นของมันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับเทอร์โมสตัทมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นรุ่นเก่า เป็นแบบหางหนู เป็นแบบหมุนนะครับ แบบหมุนนะครับ ถ้าใหม่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบหมุนเหมือนกันนะครับ แต่สมัยนี้ครับรถรุ่นใหม่ๆก็ใช้ตัวนี้แทนหมดนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ อาการเสียที่แอร์ทำงานตลอดเวลาเลย แล้วเกิดลมเย็นตลอดเวลาจนหนาวนะครับ เกิดจากเทอร์โมสตัทเสื่อมนะครับ เมื่อเสื่อมมันก็สั่งการให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานตลอดเวลา สองนะครับ เกิดจาก รีเลย์ รีเลย์เนี่ยมันค้าง นะครับ พอมันค้างแล้วทำให้แอร์ทำงานตลอดเวลา นะครับ คือรีเลย์เนี่ย มันเกิดหน้าสัมผัสนะครับ รีเลย์มันมีหน้าสัมผัสอยู่นะครับ เกิดหน้าสัมผัสมันค้างนะครับ แล้วมันต้องต่อไฟไปที่หน้าคลัตช์ของคอมเพรสเซอร์แอร์ให้ทำงานตลอดเวลา ตรงนี้ก็ทำให้แอร์เย็นตลอดเวลาได้นะครับ ครับเรามาดูส่วนในส่วนของรีเลย์บ้างนะครับรีเลย์จะอยู่ที่หน้ารถนะครับ เปิดกระโปรงรถขึ้นมานะครับ ก็มาดูที่กล่องไฟนะครับ กล่องไฟตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นรถ Isuzu นะครับ รีเลย์จะอยู่ที่กล่องไฟนะครับ แล้วก็เปิดกล่องไฟขึ้นมานะครับ มันจะเขียนบอกว่ารีเลย์อยู่จุดไหนนะครับ จะเขียนบอกรีเลย์ อยู่ตรงนี้นะครับ รีเลย์คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ จะเขียนบอก ทีนี้เราก็มาเทียบเลยนะครับ ตามกล่องเลยนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนครับ มันจะเทียบ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ครับรีเลย์ตัวนี้นะครับ มันเป็นรีเลย์คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ มันมีหน้าที่ในการเหมือนสวิตช์นะครับ มันมีหน้าสัมผัสนะครับ เมื่อมีไฟมาเลี้ยงที่หน้าสัมผัสแล้วนะหน้าสัมผัสนั้นก็จะสัมผัสกัน แล้วมันทำให้ไฟผ่านตัวมันนะครับ ไปที่หน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับทำให้หน้าคลัตช์คอมแอร์จับนะครับ เมื่อหน้าคลัตช์คอมแอร์จับแล้ว คอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะทำงานนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับรีเลย์เราสงสัยว่ารีเลย์เนี่ยมันค้างมันสัมผัสตลอดเวลาทำให้ไฟไหลผ่านตัวมันตลอดเวลา เมื่อไฟไหลผ่านตัวมันตลอดเวลาแล้วนั้น ไฟจะถูกส่งไปที่หน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานตลอดเวลา เมื่อคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานตลอดเวลาแล้วก็ทำให้แอร์เย็นอยู่ตลอดเวลาไม่ยอมตัด เมื่อเราสงสัยว่ามันค้างนะครับ เราก็ถอดมาเลยนะครับ ถอดมาเลย นะครับ ตัวนี้เป็นรีเลย์ สี่ขานะครับ ตัวนี้เป็นรีเลย์สี่ขานะครับ มีไฟเลี้ยงอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ทีนี้ เราจะทำยังไงเราไม่มีรีเลย์เปลี่ยนนะครับ เราจะเช็คยังไง เราก็ถอดรีเลย์ตัวอื่นนะครับ เอารีเลย์ตัวอื่นมาเปลี่ยนแทนสลับแทน ครับ แล้วก็ใช้รีเลย์ ไฟหรี่ ข้างบนนี้ก็ได้นะครับ รีเลย์ไฟหรี่นะครับ มาลองสลับแทนนะครับ รีเลย์ไฟหรี่คือตัวบนนี้นะครับ เราก็ถอด แล้วก็มาใส่ที่รีเลย์แอร์นะครับ ใส่ที่รีเลย์แอร์ ลองสลับลองดูนะครับ แล้วก็ไปเปิดแอร์นะครับ ถ้าแอร์ ทำงานปกตินะครับ ตัดนะครับ คือไม่ทำงานตลอดเวลานะครับ ก็แสดงว่าเป็นที่รีเลย์แล้วก็ซื้อรีเลย์มาเปลี่ยนนะครับ ไม่แพงนะครับสำหรับรีเลย์นะครับ หลักสิบถึงหลักร้อยนะครับ ท่านก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปหาช่างนะครับ สรุปง่ายๆนะครับสำหรับอาการที่แอร์เย็นตลอดเวลาจนหนาวเลยนะครับ ก็อันดับแรกคือเกิดจากตัวเทอร์โมสตัทนะครับ มันเพี้ยนนะครับ สั่งการให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานตลอดเวลา ตัวที่สองก็คือตัวรีเลย์หน้าสัมผัสมันค้างนะครับ ถ้ามันค้างแล้วเนี่ยมันจะต่อไฟตลอดเวลานะครับ ให้คอมเพรสเซอร์ทำงานตลอดเวลา มันก็เป็นเหตุให้แอร์ ไม่ตัดคือเย็นตลอดเวลานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ